ตันอิชิตันนำทีมชาเขียวอิชิตันออร์แกนิกกรีนทีเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี เพื่อมอบรางวัลผู้โชคดีในรายการอิชิตันทัวร์ยกแก๊งฮอกไกโด ตอนรหัสช็อปเปรี้ยง หนึ่งล้านบาท ให้กับคุณนัชรียาวงน้อย โดยผู้โชคดีจะได้รับบัตรกำนัลช้อปปิ้งฟรีที่ญี่ปุ่น หนึ่งล้านบาท อีกทั้งสามารถพาเพื่อนร่วมแก๊งไปได้อีก สาม คน พบกับประสบการณ์ครั้งแรกแห่งความเป็นที่สุดที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น คุณเองก็ยังมีสิทธิ์เป็นอีกหนึ่งใน สามสิบ แก๊งที่จะได้ตะลุยหิมะที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น และโอกาสที่มากขึ้นกับรางวัลที่ สอง ทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาท มากถึง สี่สิบ รางวัลต่อสัปดาห์ รวม หกร้อย รางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เพียงกดดอกจัน สี่แปดแปด ดอกจันตามด้วยรหัส สิบ หลักใต้ฝาหรือข้างในกล่องทุกผลิตภัณฑ์ของอิชิตันตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้
ต้องขอแสดงความยินดีกับแก๊งที่สี่ครับที่ได้ช็อปหนึ่งล้านพร้อมไปเที่ยวฮอกไกโดสี่คนกับผมและอุดมครับอย่าลืมนะครับยังมีทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทอีกห้าร้อยกว่ารางวัลนะครับขอให้คุณโชคดีครับ